ปีนี้
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแพรสิมาผ่าเนื้อ เนื้อติดมันพี่น้องจ้า ย่างเราก็หั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นมันรู้หนึ่งเอาน้ำมันนะยาย มาล้วนก่อนค่ะพี่น้องจ้าล้วนให้แบบเนื้อมันนิ่ม เนื้อนี่ก็คือย่างแล้วค่ะเป็นเนื้อติดมัน ย่างก็คิดว่าสุกพุ่นละ ล้วนเอาความร้อนถ้าร้อนๆเนี่ยเขาผ่าใส่ข้าวคั่วใส่หยังไปมันก็สิแซ่บ พริกผงจ้ะ โอ้ยพริกผงนี่ก็ อันนี้ถึงอันนี้เกลือค่ะเกลือกับพริกป่น ข้าวคั่วพี่น้อง สูตรลับการผ่าเนื้อ ผ่าเนื้อผ่าหมูกับสร้างพี่น้องจ้า ให้ ให้เนื้อน่ะมีความร้อนค่ะแล้วก็ พอร้อนแล้วเขาก็เอาข้าวคั่วลงพี่น้องแต่ว่าบ่ต้องแช่โดนค่ะปิดแก๊สเลยบัดนี้ ใส่ชูรส เขาเอิ้นว่าเขาบอกว่าใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายกับหัวเถิกเด้อ
แม่บ่ได้ บ่ได้ใส่มะนาวนะ
หืม ของนาวมีอยู่ เดี๋ยวน้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้องเด้อ บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ ทุกมื้อนี้อิหยังเฮ็ดหยังก็ขาดน้ำปลาร้าบ่ได้ เพิ่น ขาดได้เฉพาะ
เพื่อเพิ่มความนัว
อืม นาวค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวซิมก่อน ขมตัว ยายแพ้นี่มักผ่าเนื้อใส่ดี ใส่ดีขมๆได้พี่น้องมันจังแซ่บ แต่อันนี้บ่มีค่ะ บ่ได้เอามา อ่ะต้นหอมผักชีค่ะ เอ้ย ปึ๊บ โอ้
เป็นตาแซ่บ
แซ่บอยู่แล้วยาย ย่างเนื้อติดมันพร่าน้ำตกจ้าพี่น้องจ้า จะแซ่บบ่ มาเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้า